สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์ที่ 30 มกราคม เผลอแป๊บเดียวก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ เวลาผ่านไปรวดเร็ว เลข 3 วันนี้ให้แทนชีวิตร่างกายและจิตวิญญาณของคุณ เลข 0 แทนการเริ่มต้นใหม่ รีเซ็ตระบบทั้งหมดของคุณ เริ่มต้นใหม่ด้วยความสุขและกำลังใจที่ดีนะคะ วันนี้ให้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมีอธิปไตยในตัวเอง สั่งให้ตัวเองยิ้ม เพราะว่าคุณคู่ควรกับรอยยิ้มที่อ่อนโยนและสดใส สั่งให้ตัวเองมีความสุข เพราะว่าเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเพิ่มความทุกข์และความหนักใจให้กับตัวเอง เรามาที่นี่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงจักรวาลภายในใจของเรา ให้เรารู้สึกดี ให้เรารู้สึกมีกำลังใจ มองทุกสิ่งและเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง ทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอสำหรับคุณนะคะ วันนี้ให้ไพ่ Oracle สำรับนี้ Self Care ความรักที่แท้จริงเราจะต้องสามารถดูแลตัวเองได้ และดูแลคนที่เรารักใส่ใจ และให้ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้เริ่มต้นวันศุกร์ด้วย Self Care ดูแลหัวใจของคุณ และดูแลคนที่คุณรักด้วยความเข้าใจ ด้วยความสบายใจ อยู่เป็นเพื่อน ให้เราได้มีกำลังใจที่ดี มีรอยยิ้มสดใสในทุกๆวันนะคะ คุณกำลังจะนำพาตัวเองและนำพาสิ่งใดเข้ามาเมื่อคุณดูแลตัวเอง และทำให้คุณนั้นได้มีพื้นที่ของความเงียบความสงบมองธรรมชาติ ได้มีเวลาให้อยู่กับตัวเอง มองสายลมแสงแดด พระอาทิตย์ในยามเช้า หมุนเวียนและเปลี่ยนหมุนวนในทุกๆวัน แต่สิ่งหนึ่งที่การที่คุณกลับมารักตัวเอง คุณจะมีพื้นที่ของความสุข มีพื้นที่ให้คุณได้ผ่อนคลายสบายใจ มองออกไปไกลๆแล้วรู้ว่าคุณคู่ควรกับพื้นที่ของความสุขความเงียบสงบภายในใจเสมอนะคะ พื้นที่ของความร่มเย็นสบายใจและความเข้าใจในความรักของตัวเอง ดูแลใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้อยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความโปร่งโล่งเบาสบายนะคะ Self Care รักตัวเองและดูแลตัวเอง และจะนำพาสิ่งใดเข้ามาให้คุณได้ยิ้มสดใส ใช่แสงสว่าง คุณมีออร่าของความเบิกบาน มีออร่าของความสดใสร่าเริง สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อคุณกลับมารักตัวเอง นั่นคือ การที่คุณได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง พระอาทิตย์มีดวงเดียว ตัวคุณก็มีเพียงคนเดียวบนโลก ให้ความสำคัญกับตัวคุณเอง ให้ความรักความเข้าใจ คุณคือพระอาทิตย์ยามเช้าในทุกๆวันนะคะ พื้นที่ที่สงบและพื้นที่ที่สบายใจ ส่องแสงความเป็นตัวคุณ ให้คุณได้ชื่นหัวใจ ลมหายใจเข้าออก คือการที่คุณได้กลับมารักตัวเอง สูดลมหายใจลึกๆ และรู้ว่าคุณอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันคือความสุขที่แท้จริง และคือความจริง การกลับมารักตัวเองจะทำให้คุณได้อยู่กับตัวเอง ได้พูดคุยกับตัวเอง ได้อยู่ในมุมเงียบๆ และพร้อมที่จะ take action คุณจะมีกำลัง คุณจะมีกำลังใจที่ดี คุณจะมีแรงบันดาลใจ พร้อมที่จะก้าวหน้าต่อไปด้วยความเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถก้าวข้ามและพาตัวเองไปสู่ในจุดที่คุณปรารถนา ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับคุณ เพียงคุณลงมือ take action ได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องทำบางสิ่งที่คุณปรารถนาและสิ่งที่คุณโฟกัสตั้งไว้ ลงมือ take action ท้องฟ้าสดใส ความสดชื่นสบายใจรอคุณอยู่เสมอนะคะ วันนี้ให้ไพ่ทารอตสำรับนี้ ส่งข้อความกำลังใจถึงคุณ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานั้น คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด เมื่อคุณกลับมารักตัวเอง นั่นเท่ากับว่าคุณมีชัยชนะแล้วนะคะ คุณไม่ได้กำลังชนะ แต่คุณชนะเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณชนะเรียบร้อย เมื่อคุณกลับมารักตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของความสุข อยู่ในพื้นที่ของความสบายใจ สุขสดใส คุณกำลังจะชนะในสิ่งใดอีกคะ The Moon หัวใจของคุณสว่างสดใส คุณขจัดจิตตัวเองให้ผ่องใสอยู่เสมอ The Moon ที่รวมทั้งพระอาทิตย์และดวงจันทร์รวมอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ คุณมีชัยชนะ หัวใจของคุณสว่างสดใสและอ่อนโยนเสมอ คุณเต็มไปด้วยพลังงานของความเชื่อมั่น และการเชื่อมต่อกับความรู้สึกนึกคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณมักจะสังเกตว่า คุณรู้สึกสิ่งใดในเวลานี้เพียงคุณรู้ทันความรู้สึกนึกคิด นั่นเท่ากับคุณมีชัยชนะในทุกๆวัน10ดาบ คุณชนะทุกสิ่งทุกบททดสอบ ที่ผ่านมาทำให้คุณรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือหัวใจของคุณเอง คุณ ผ่านเรื่องราวมากมายทำให้คุณเข้าใจและกลับมารักตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ10ดาบ เจอมาทุกสิ่งเจอมาทุกสนามรบแต่คุณชนะทุกครั้งที่คุณลงรบ เพราะคุณได้ชัยชนะแล้วนะคะคุณมีชัยชนะเรียบร้อยสิ่งใดอีกคะที่จะ เข้ามาทำให้คุณได้ชื่นหัวใจ2เหรียญทุกสิ่งทุกอย่างจะย้อนกลับมาหาคุณเพียงคุณรักษาความสมดุลภายในของคุณไว้คงความถี่คงความเบาสบายใจและคุณกำลังจะดึงดูดแต่สิ่งที่คู่ควรกับคุณมานะคะคุณกำลังจะดึงดูด คู่รัก The Lover เมื่อคุณรักตัวเองอย่างแท้จริงคุณกำลังจะดึงดูดคนที่มีพลังงานเท่าเทียมกับคุณคนที่ มองเห็นคุณค่าในตัวคุณความรักคือการเข้าใจความรักคือการมองให้ลึกถึงหัวใจของกัน รูปของ สอง ชายหญิงที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านั่นกำลังจะบอกคุณว่าอย่าดูกันแค่เปลือกภายนอกหากเราจะรักใครสักคนหนึ่งและตัวเราเองด้วยให้มองลึกๆเข้าไปถึงพลังงานและ หัวใจของกันและกันนี่คือพลังงานของ The Lover สิ่งที่คุณจะดึงดูดนั่นคือ สิ่งที่คุณคู่ควร เพราะว่า ความรักที่แท้จริงนั้นได้อยู่ในพลังงานของคุณอยู่แล้วนะคะคู่ที่เหมาะสมกับคุณคนที่เข้าใจคุณและ คนที่จะพร้อมเดินเคียงข้างไปกับคุณในทุกๆวันนะคะ The Lover จบแล้วกับบททดสอบคุณจะพบกับความรัก ที่สบายใจคุณจะพบกับคนรักที่ จะเดินเคียงข้างไปด้วยกันในทุกๆวัน Page of Wands คุณจะมีแรงบันดาลใจพร้อมที่จะลงมือ action ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาทำในสิ่งที่คุณ ต้องการพลังงานของเด็กนั่นคือความร่าเริงคือความสดใสคือความดื้อรั้นในบางสิ่งเพราะว่าคุณเป็นพลังงานของเด็กดื้อเด็กน้อยที่เมื่อรักใครแล้วก็จะดื้อดันที่จะรักแต่คนนั้นอยู่ผู้เดียวนะคะพลังงานของคุณ มี passion มีแรงบันดาลใจพร้อมที่จะเรียนรู้ใหม่ๆในทุกๆวัน The Devil คือความปรารถนาสิ่งที่คุณปรารถนาจะนำพาความสุขและความสบายใจให้คุณ ความปรารถนาคือความ ต้องการ และความที่เราสามารถที่จะให้ตัวคุณนั้นมีความสุขอยู่ในโลกนี้ มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม คุณกำลังสร้างความสมดุลให้กับพลังงานของคุณ The Lover ทุกสิ่งทุกอย่างจะย้อนกลับมาหาคุณ เมื่อคุณกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง รักแท้เราต้องดูแลตัวเอง รักแท้เราต้องมีพื้นที่ความสุขและความสบายใจให้กันและกันนะคะ ศุกร์นี้สุขสมหวัง สุขสบายใจ และเป็นความสุขที่คุณคู่ควรเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟค่ะ